โอ้เยอะเลยต้องใส่
พริกนี้เผ็ดเป็นล้าน ใครจะกล้ากิน วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปดูทำยังไงให้กินพริกนี้ได้ง่ายขึ้นกันนะคะ
เอลลี่จะช่วยเหรอคะโหกินแบบ กินแรงมาก <laughs> เอลลี่จะช่วย เอลลี่มานี่เข้ามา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 ไปเข้ามาไปทัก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 เอจ้าเอจ้าเอจ้าเอ กินไม่ไหวแล้วกินอ่ะ
It even smells spicy, huh?
Yeah yeah oh um send to mom เดี๋ยวถ่ายอันให้แม่ดูก่อนผลงานลูกชาย Show mom your skill grow skill ดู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 อะไรนะฮะคาโรไลนาคอโร
C A R
ไลนา
pickles.
กลิ่นคือแบบ smell very you say feel โหแสบจมูกมาก
Yeah, it smells very strong.
โอ้
It smells spicy.
อ่า Damn it's full I think
Yeah, we can fill it up.
กระปุก อันนี้ก็จะเป็นพริกดองกระปุกใหม่ที่มีกระปุกเก่าด้วยนะคะ กระปุกเก่าอยู่นี่ อันนี้ยังเต็มอยู่เลย What What is this pepper that used for?
I think they're Anaho chilies.
เอ อ
They're the little ones that we just start growing.
อ๋ออ๋อ มันเป็นพริกที่แบบว่า พ่อปู่เอาต้นมาให้อยู่ปลูกต้นเล็กอยู่ มันจะเป็นลูกกลมๆ ปุ้งๆไง เผ็ดไหม this one pepper about million uh, not million นะ about one hundred two hundred
Yeah, about a hundred thousand. Less than the habaneros.
เออ อืมน่าจะอยู่ที่ประมาณแสนสองแสนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเผ็ดกลางๆนะคะอันเนี้ยเผ็ดไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ เวลาทานก็อร่อยอืมใช้ไวน์แดงอืมน้ำส้มสายชูไวน์แดงเหมือนกันอืม เอ้าอหย่างก็กระเด็นลงมาติ <laughs> What mom say? Smart man to wear a glove glove <laughs> มา
Uh-huh. I know not to touch these things.
เออเออแม่บอกว่าเออฉลาดแต่เนี้ยใส่ถุงมือใช่คือถ้าไม่ใส่ถุงมือไม่รอดจริงๆค่ะไม่รอดเลย
Purple.
What did this help
Hmm?
help
Yeah?
good favor
Yeah.
Yes.
Have that stuff. Bunch of seasonings.
เออสูตรช่วยทำอะไรอ่ะอ๋อเป็นพวกเครื่องเทศหรือเอามาใช้ช่วยแบบเวลาดองของ that help that have to that have to
Nope. He just used the vinegar.
อ๋ออ๋อ
Which is why I think I can make mine have a little more flavor.
เออคือมันเป็นเครื่องเทศของเขาที่เอามาสำหรับดองค่ะ
All right, can you open that?
เนี่ย open โอเค I can open เปิดสูตรอันนี้สูตรเชฟคริสนะคะเชฟคริสจุ้งอ่ะลองน่าจะแบบทำให้หอมขึ้นมาได้เนาะพริกดองมาเดี๋ยวก็ oh my god บอกแม่ว่าแค่ได้กลิ่นก็แสบจมูกแล้วแม่บอก oh my god แม่คริส <laughs> no ดอนฮอตแม่ไม่ทานเผ็ดเลยเออแต่แดดพอแบบพอนิดนึงได้อืมแต่แม่ยานี่ไม่ไม่เลย <laughs> ก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะคะว่าเออเวลาที่แบบได้กินเผ็ดๆจะตื่นเต้นอุ้ยกินได้เหรออะไรอย่างงี้ตามสไตล์คนไม่ทานเผ็ดเออ that's full
Mm-hmm.
not too much
All the way to the top.
เนี่ยแค่นี้แล้วก็ก็ได้แล้วนะคะเออเออ <laughs> อย่างก็เอ่อพริกดอง สูตรเชฟโอ้แต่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 
Oh, wait, wait, wait.
no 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 cannot touch
Don't, don't touch it. I touched it with the gloves.
จะ touch เออเออโอเค
Let me wash it first.
<laughs> what what first โอเคโอ้ไอ้ก็ไปเผลอจับเผลอจับอืมอันนี้ไม่ได้ลมจะร้อน
Wash myself this too.
ไม่
All right, well, you want me to turn the rest into pepper powder?
อ๋อ เดี๋ยวที่เหลือจะทำพริกป่นทำ pepper powder
Yeah? Sure.
ใช่
All right, I can do it.
แต่ว่าทำพริกป่นเราต้องเอาไป dry first นะ
This? Yeah, dry it off.
No, I mean dry pepper first.
Those, yeah, we'll put them in the machine to dry them.
<laughs> เราต้องเอาไปใส่เครื่องอบก่อนนะคะอ่า No, you're not sure yet. ใช่ เสร็จแล้ว เย้
A little ball in there. Seasoning ball.
เออ seasoning ball ใช่
นี่ค่ะพริกดองของเราดองไว้จะได้ทานง่ายขึ้น
No.
แล้วก็ไม่เผ็ดเกินไปนะคะลองไปทำกันดูนะคะ
ก็